มันก็ได้ส่งยาไม่เป็นภาค เกี่ยวกับ
ใช่
ตลาดเทศบาลใช่ไหมครับ
แต่ว่าตอนนี้เขามี
นะครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับทางผู้ประกอบการนะครับที่เห็นถึงความสำคัญนะครับ แล้วก็เข้าร่วมกับทางโครงการนะครับ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้เข้ามาที่นี่นะครับ เมื่อช่วงประมาณเดือนมิถุนามาแล้วนะครับ เข้ามาสำรวจเนาะซึ่งวันที่เข้ามาสำรวจเนี่ยอาจจะไม่ได้ ชี้แจงหรือว่าส่งหนังสืออะไรมานะครับ เราเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวที่มาลองจากทางสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับ แล้วก็จากทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ แล้วก็ผมนะครับจากบริษัทเอเจนต์ประเทศไทยนะครับ ที่เป็นผู้ตรวจประเมินนะครับ การตรวจประเมินในวันนี้เนี่ยที่ผมแจ้งว่าเรามาในส่วนของคณะกรรมการนะครับ แบบตรวจประเมินในวันนี้นะครับ หรือเกณฑ์ที่เรา
ทำลายขยะการดูแลต่างเนี่ยเราดูแลเองเรามีเตาเผาขยะนะ ขยะเนี่ยเราจัดการภายในของเรา ทำงานสมานนู่นนี่นั่นน้ำตรงน้ำเสียเนี่ยที่ห้องน้ำทำไมเราใช้ อี เอ็ม เมื่อก่อนเราเริ่มต้นเนี่ย เวลาน้ำลงไปทั้งที่ทางถนนแล้วก็ทั้งที่ห้องน้ำเนี่ยมันมีกลิ่นมากแต่นี้หลังจากนั้นเนี่ยสิบกว่าปีแล้วนะเราก็ใช้ อี เอ็ม เนี่ยผสมเองได้สูตรจากโครงการหลวง พอดีก่อนเนี่ย ก็เพื่อนมาแนะนำให้
ไม่มีใครมาเก็บขยะเลย
เก็บขยะเนี่ยเราเราถังขยะเนี่ยพอเก็บตอนเย็นเราก็คัดเลือกอันไหนขายได้ก็ไว้ขายแล้วก็อันไหนส่วน เอา เอาส่วนไหนก่อนคือเราอันนี้เป็นที่ละหมาดนะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งก็เป็นห้องน้ำแต่ที่ละหมาดเนี่ยมันก็
ตามคอนเซ็ปต์ต้อง
แล้วก็ผู้ชายอยู่ข้างบนเลยข้างบนอาคารข้างบน
นะครับงั้นเดี๋ยว
อาคารนี้ทั้งตึกนะเราไม่ได้ใช้ประโยชน์เป็นเรื่อง
ห้องน้ำอย่างเดียว โอเคครับ โอเคครับ
แต่ได้การเรื่อง
อยากเล่นครับดีครับ
ทุกห้องมีอาบน้ำได้
อ๋ออาบน้ำในตัวเนาะ
ทุกห้องมีอาบน้ำได้หมด
เดี๋ยวเปรี้ยวนะ
คือทุกห้องเนี่ยคืออย่างนี้คือ
บอกว่ารอบที่แล้วมีทัวร์ลงแล้วยังไม่ได้ทำความสะอาด
เดี๋ยวเมื่อเช้านี่เราเพิ่งทำเมื่อกี้ก็สามสิบไอ้เจ็ดแปดเจ็ดแปดมัดไง ถ้ามาตอนทัวร์นี่มันก็ธรรมดา
เขาขาไปนั่งข้างบน
เขาอาจจะไม่
เขาไม่อยากนั่ง
เขาไม่ยอมนั่งราบไง
ใช่
แล้วมันจะเสียหายไหมคะ
คนมาทำเองเนี่ย
ดีเลย
ยาก
เวลาที่ผมไปนำเสนอต่อ
ได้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 ขอบคุณมาก
ได้
ใช่ใช่
คนละ
ใช่ใช่ใช่
ได้
ค่ะ
ข้างล่างก็จะมีแค่ อ๋อ
ห้องคนพิการอะค่ะ
อ๋อมันเป็นห้องคนพิการเหรอ
ใช่ใช่รวมกัน
แต่ว่าคือฝั่งฝั่งหญิงเนี่ยมียี่สิบแปดห้องแต่รวมห้องคนพิการไปแล้วห้อง มาดูกัน ฝั่งนี้เหรอ อ๋อปกติทำยังไงบ้างครับเวลาที่เราเช็คอะไรมาแล้วเรามามาดูข้อมูล มีให้บริการเลย
ไม่แต่ว่าเราใช้มีที่เดียวเฉพาะคน ข้างในก็
ครับผมแล้วผมสอบถามนิดนึงนะครับตัวอันนี้ที่เราอยู่ข้างใน มันเป็นชั้นอ่ะเอออลูมิเนียมเลย
สร้างมามีแค่นี้เองมันใช้ได้ไม่ได้
อ๋อ บางๆใช่ไหม
มันใช้
สมาธิการท่องได้ก็จะเรื่องของพลังงานเรื่อง
ใช่ อ่าใช่ก็ต้องแสดงความยินดีด้วยนะครับในส่วนของผลการประเมินนะครับของคณะกรรมการทั้งสี่ส่วนนะครับก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่าที่นี่นะครับไม่มีข้อที่ไม่สอดคล้องเลยนะครับกับตัวตัวชี้วัดที่เราเข้ามาตรวจนะครับนั่นหมายถึงว่าเราได้คะแนนเต็มไปเจ็ดสิบสองคะแนนต้องแจ้งก่อนว่านี่เป็นที่แรกนะครับ เราตรวจเราเดียวเรามีเชียงใหม่ด้วย
เนี่ยเป็นที่แรก
ที่นี่เป็นที่แรกครับที่ไม่ไม่ไม่มีข้อที่หักเลยเพราะว่าทำได้ตามตัวชี้วัดเลยอันนี้ผมเชื่อว่าเราน่าจะทำมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเป็นสม่ำเสมออยู่แล้วเนาะพร้อมทั้งในส่วนที่เราให้ความรู้ในช่วงที่เรามี อบรมออนไลน์เนาะต้องท่านใดเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับโอเค อ่าเพราะว่าก็อยากให้ติดตามข่าวสารนะครับเนื่องจากว่ารับแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาไปประชาสัมพันธ์ ตอนที่เขาไปลงทีวีตอนที่เขาไปลงหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวเขาจะแจ้งว่ารายการจะออกวันไหนหนังสือพิมพ์ฉบับไหนอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะได้มีไอเสียโอเค โอเค